สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณนะครับ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศาห่วงใยคุณผู้ชม ยังคงแนะนำการเล่นน้ำสงกรานต์ให้ปลอดภัยจากความเปลี่ยนแปลงครับ เป็นที่เข้าใจกันโดยทั่วไปนะครับว่าสงกรานต์ทีไรมักจะมีฝนตกทั้งที่อยู่ในหน้าร้อน และสงกรานต์ปีนี้คุณผู้ชมคิดว่าจะเจอกับฝนอีกหรือไม่ และจะรุนแรงอย่างไร จากกราฟิกข้อมูลอากาศเทคโนโลยีใหม่ของครอบครัวข่าวสามที่ประสานข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ด้วยกันครับช่วงสงกรานต์ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายนความกดอากาศสูงจากจีนจะไหลลงสู่ทะเลจีนใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับลักษณะแบบนี้จะทำให้เป็นลมตะวันออกครับพัดเข้าหาประเทศไทยลมแบบนี้ครับก็จะเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยตอนบนด้วยนะครับผลก็คือเมื่อเจอกับความร้อนจากหย่อมความร้อนที่ปกคลุมอยู่ในประเทศไทยตอนบนตลอดช่วงสงกรานต์ก็จะเกิดการยกตัวของมวลอากาศทำให้ก่อตัวเป็นฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงได้โดยฝนเน้นๆจะอยู่ตั้งแต่หลังเที่ยงเป็นต้นไปนะครับเมื่อเจาะลึกผ่านโมเดลพยากรณ์ฝนของ TV 360 องศาก็พบว่าลักษณะของฝนวันสงกรานต์ สิบสาม เมษายนอีสานตอนบนและด้านตะวันออกนั้นจะเสี่ยงเจอฝนกันตั้งแต่เช้าครับพอช่วงบ่ายความเสี่ยงฝนจะกินทั้งอีสานทั้งภาครวมทั้งภาคตะวันออกด้วยขณะที่ภาคกลางในพื้นที่ทางด้านฝั่งซ้ายแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีโอกาสเสี่ยงเจอฝนตกเช่นกันแน่นอนครับมีกรุงเทพมหานครอยู่ด้วยนะครับสิ่งสำคัญที่ต้องเตือนคุณผู้ชมก็คือฝนในวันสงกรานต์บางพื้นที่อาจจะเป็นฝนอันตรายในลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกรวมทั้งฟ้าผ่าซึ่งอาจจะถึงขั้นพายุฤดูร้อนได้ด้วยนะครับโดยให้สังเกตหากเล่นน้ำแล้วอยู่ก็เจอกับเมฆฝนที่ก่อตัวในลักษณะคล้ายแบบนี้ครับก็คือใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเป็นรูปทั่งมากขึ้นเรื่อยๆลมแรงขึ้นนี่คือสัญลักษณ์ของฝนอันตรายจะมาแล้วนะครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงเจอฝนแบบนี้อยู่ในภาคเหนือและอีสานบางส่วนนะครับและภาคตะวันออกก็จะเจอได้ทั้งภาคคำแนะนำก็คืออย่าเล่นน้ำสงกรานต์กลางฝนแบบนี้ให้หยุดเล่นไปก่อนนะครับหรือหยุดเดินทางเพราะว่าอาจจะได้รับอันตรายจากแรงลมและฟ้าผ่าได้ฝนแบบนี้ตกไม่นานไม่ต้องกลัวหมดสนุกนะครับสำหรับวันอื่นๆทั้งก่อนและหลังสงกรานต์ก็มีความเสี่ยงฝนแบบเดียวกันทราบข้อมูลแล้วก็ขอให้วางแผนและเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับ ส่วนลักษณะอากาศของวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันต่อเลยนะครับ พรุ่งนี้หย่อมความร้อนก็ยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับทำให้อากาศร้อนตอนกลางวันทุกภาคจะร้อนถึงร้อนจัดมากขึ้นกว่าวันนี้ครับร้อนสุดอยู่ที่ภาคเหนือพรุ่งนี้จะถึงขั้นสูงสุดที่ สี่สิบ องศาเซลเซียสครับเตือนนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนและลมกระโชกแรงจะมีมากขึ้นทุกภาคจะเป็นอันตรายระหว่างการเดินทางกลับบ้านสงกรานต์ได้ทางที่ดีหากเจอฝนตรงไหนให้หยุดจอดรถก่อนนะครับรอฝนหยุดแล้วค่อยเดินทางต่อครับ ปิดท้ายนะครับขอเชิญหน่วยงานและองค์กรสิ่งแวดล้อมตัวจริงมาร่วมจับจองพื้นที่และแสดงผลงานหรือผลิตภัณฑ์สิ่งแวดล้อมกับครอบครัวข่าว สาม ในงานมหกรรมรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสี่ Save the World Expo ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจครับดูรายละเอียดที่ ทีวี สามหกศูนย์ เอ็กซ์โป ดอท คอม เรามาตามมาต่อในช่วงของข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบองศาสวัสดีครับ